Hycan V ศูนย์ เก้า รถ เอ็ม พี วี พลังงานไฟฟ้า วิ่งได้ไกล เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร Tech Life วันนี้ พาไปชมรถตู้ไฟฟ้าจากค่ายรถน้องใหม่อย่าง Hycan ที่ใช้เวทีในงาน Guangzhou Auto Show สองพันยี่สิบสอง เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกที่มาในรูปแบบรถ เอ็ม พี วี ขนาดใหญ่ พร้อมสถาปัตยกรรม แปดร้อย โวลต์ ในชื่อรุ่น V ศูนย์ เก้า โดยเคลมระยะทางวิ่งได้สูงสุดกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร สำหรับ Hycan V ศูนย์ เก้า ถูกพัฒนาต่อยอดมาจากคอนเซปต์ M สร้างขึ้นบน เอช จี อี เอ ที่ทาง Hycan คิดค้นขึ้นมาเอง โดยในแพลตฟอร์มนี้ จะควบรวมชิ้นส่วนตัวถัง พื้นตัวถัง และแบตเตอรี่แพ็คให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โดยเพิ่มความแข็งแกร่งด้วยเหล็กกล้าที่มีความแข็งระดับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงเหล็กรัดร้อน Hot Form Steel ที่มีประสิทธิภาพสูง อย่างไรก็ตามทาง Hycan ยังขออุบตัวเลขมิติตัวถังอย่างเป็นทางการไว้ เนื่องจากยังอยู่ในขั้นตอนพัฒนาและทดสอบ ก่อนที่จะเคาะสเปคของเวอร์ชั่นวางจำหน่ายจริง แต่บอกได้เพียงว่าความสูงภายในห้องโดยสารจะมีมากถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด มิลลิเมตร ในขณะที่ระยะห่างระหว่างล้อหน้าและล้อหลังจะมากถึง สองพันแปดร้อยสามสิบสี่ มิลลิเมตร และมาพร้อมประตูสไลด์ไฟฟ้าด้านข้าง เพื่อให้ผู้โดยสารขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบาย ภายนอก V ศูนย์ เก้า ดีไซน์ด้านหน้าชัดเจนว่าเป็นแนว futuristic sci-fi โดยหน้าตาที่ล้ำสมัยสวยงาม แต่ดูแล้วก็แอบคล้าย Toyota Alphard ไฟหน้าแยกชิ้นส่วนทรงเรียวบาง โลโก้ Hycan ถูกติดไว้ที่กึ่งกลางกันชนแบบทึบ ไฟท้ายลำแสงสีแดงคาดยาวโดดเด่นทีเดียว นอกจากนี้ Hycan V ศูนย์ เก้า ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์และเรดาร์สำหรับระบบช่วยเหลือการขับขี่ ซึ่งจะถูกติดกระจายรอบตัวรถมากถึง ยี่สิบสี่ จุด เพื่อให้ได้ฟังก์ชันระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติแบบ ทู พลัส ภายใต้การทำงานร่วมกันของความปลอดภัยกว่า สามสิบเจ็ด ระบบ รวมไปถึงเลเซอร์เรดาร์แบบ หนึ่งร้อยสามสิบ จำนวน หนึ่ง ตัว กล้องหน้ารถเลนส์กว้าง แปด เอ็ม พี กล้องท้ายรถแบบ สอง เอ็ม พี กล้องเลนส์ Fish Eye แบบ Ultra Clear สาม เอ็ม พี สำหรับมุมมองรอบคัน Surround View เรดาร์ ไฟว์ มิลลิเมตร Wave และเรดาร์ เอ เค สอง Ultrasonic อีก สิบสอง ตัว ทั้งหมดเพื่อความแม่นยำของการตรวจจับคนเดินถนนที่ระยะไกลสุดถึง หนึ่งร้อย เมตร และยานพาหนะได้ไกลสุดถึง สองร้อยห้าสิบ เมตร ด้านรายละเอียดภายในห้องโดยสารนั้นยังไม่มีภาพและข้อมูลเปิดเผยออกมา แต่ Hycan ยืนยันว่า V ศูนย์ เก้า จะมาพร้อมชิป Qualcomm Snapdragon แปดหนึ่งห้าห้า แบบคู่ สำหรับหน้าจอ Infotainment ที่จะสามารถรับรู้และตอบโต้พร้อมๆกันหลายๆหน้าจอในรถ ได้ทั้งจอแถวหน้าและด้านหลัง แม้จะไม่มีการระบุในด้านขุมพลัง แต่ตัวเลขสถาปัตยกรรมแรงดันไฟฟ้าสูงถึง แปดร้อย โวลต์ ย่อมหมายความว่า V ศูนย์ เก้า จะสามารถชาร์จไฟได้อย่างรวดเร็ว ด้วยกำลังไฟสูงสุด สามร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ ซึ่ง Hycan เคลมว่าชาร์จไฟเพียง ห้า นาที สามารถวิ่งได้ไกลสุดถึง สองร้อย กิโลเมตร และด้วยขนาดแบตเตอรี่ที่มีความจุพลังงานสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์ชั่วโมง ต่อกิโลกรัม ชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้ง วิ่งได้ระยะทางที่ไกลถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร คงต้องรอรายละเอียดโดยรวมของ V ศูนย์ เก้า เอ็ม พี วี ไฟฟ้าสุดหรูคันนี้ที่ทาง Hycan จะประกาศออกมาให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนว่า Tech Life ไม่พลาดอัปเดตแน่นอนครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe แล้วมาอัปเดตข่าวนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปพร้อมๆกันกับ Tech Life เชื่อมต่อชีวิตตามติดเทรนด์เทคโนโลยี